สวยจังเลยจะเมียจ๋าวันเนี้ย
ขอบคุณค่ะที่แจ้งให้ทราบ
อาจจะว้ายเกิดอะไรขึ้น
ก็คนมันสวยไงแต่งข้างเดียวก็สวย อันเนี้ยคือธรรมชาติ แต่อันเนี้ยผิดธรรมชาติกูอยากสวยถึงดาวอังคารจะให้สวยอย่างเงี้ยทำไงอะ ฉันมีวิธีแก้ไขแล้ว สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณพระ
อยากสวยแบบประเจิดประเจ้อ
แล้วฝั่งนี้เป็นแบบสวยธรรมชาติ
ธรรมชาติชาตินี้เลยค่ะกลัวพี่หมอไม่เห็นไงคะว่าความ
อ๋อ
perfect มันมีอยู่จริงเพราะทุกคนจะเข้าใจว่าหนูเป็นคนสวย พี่หมอไก่ค่ะ หมอยังครับทำตามมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ทำแบบว่าสวยธรรมชาติมาก
มีความคิดที่จะถอดขนตา
อ๋อพี่หมอชันสูตรเลยค่ะ
สองข้างไหมคะ
อ๋อถอดสิค่ะ ให้เปรียบเทียบอันนี้คือชีวิตประจำวันผัวชอบแบบนี้ค่ะ ผู้ชายก็ซื้อฉันแล้ว
หมอแนะนำว่าจริงๆอาจจะต้องทำชั้นตาให้มันดูชัด
พี่หมอจิตสัมผัสได้เหรอคะ รู้ถึงความต้องการของอี MadamPam
ถ้าเป็นไปได้อะหมอก็อยากให้ถอดขนตาคลีนซิ่งหน้าตรงตานิดนึงอันหน้าไม่ต้อง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูล้างเลยเถอะกลับบ้านขี้เกียจเช็ด
ก็อยากประเมินแบบไม่มีขนตาปลอมเนาะแล้วก็แบบ
ค่ะก็นี่ไงก็ไม่ติดแล้วพี่หมอไม่เห็นเหรอคะ
สั้นสองข้างเมินกันอีกที
อ๋อ พี่หมอโอเคไหมคะ
ใช่ถูกต้องค่ะไม่ได้ติดสติกเกอร์เลยใช่ไหมคะ
หมอดูค่ะ
คือแบบ
หมอควักเลยค่ะ
แล้วขยะติดเชื้อเดี๋ยวจะทำยังไง
เอาไปเผาสิ เผาเลยค่ะเราจะไม่ให้หมอเช็ดให้เพราะกลัวหมอเช็ดไม่สะอาด พอคิ้วไม่มีปุ๊บเนี่ยคนไข้เมื่อสักครู่นี้กลับบ้านไปแล้วเหรอคะอันนี้เป็นเก้าอี้คุณหมอนะคะอันนี้เป็นเก้าอี้เราเราไม่กล้านั่งเก้าอี้คุณหมอเดี๋ยวคุณหมอใช้ไปซื้อเก้าอี้ใหม่ ทางทีมงานจะคลีนให้เราแต่เราบอกว่าน้องอาจจะไม่ออกค่ะ สอดขนาดนี้หมอจะกลัวไหมส่วนอันนี้เนี่ยเป็นกางเกงในนะคะใส่จากหัวลงข้างล่าง
สำหรับท่านผู้ชายนะครับที่อยากจะโซเดมาคอมกับภรรยาแต่เมียยังไม่แต่งหน้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็โซเดมาคอมได้เลยครับ
รู้สึกดีมากเลยอะค่ะ ไม่ว่าจะแก้หรือจะทำใหม่ไว้ใจหมอไก่หมอไก่ทำให้ได้หมดค่ะตามสไตล์ที่ลูกค้า request ค่ะ
หมอครับอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติคนไข้อยากได้ทรงตายังไงให้คนไข้วาดมาจากบ้านเลยก็ได้ใช่ไหมครับ
มึงคะไม่ได้เรียนวิชาศิลปะค่ะ
บอกให้หมอทราบนะคะว่าอยากได้ชั้นตาประมาณไหน เอารูปมาให้ดูก็ได้แบบ reference ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อันนี้ไม่ได้ตามใจหมอนะคะเราก็ request ไปนะคะแพมเนี่ยเคยทำตามมาแล้วหนึ่งครั้งถูกไหมคะเราต้องการทำให้มันโตขึ้นหมอบอกว่าอาจจะเจ็บเล็กน้อยนะคะแต่สำหรับแพมแพมว่าไม่เจ็บหรอกเพราะว่าคุณหมอจูเนี่ยเป็นคุณหมอจักษุแพทย์เดี๋ยวคุณหมอไก่ก็จะมาช่วยกันอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าคนเดียวเนี่ยไม่น่าจะเอา MadamPam อยู่ค่ะมาถึงปุ๊บหมอคะมันต้องอย่างนี้ค่ะเอาไม้จิ้มเองเลยค่ะบอกหมอคะขออย่างนี้ค่ะ
เก๋มาก
เก๋มากดีไซน์ตาเอง
ชัดแจ๋วเลยเธอ
มึงบอกชัดแจ๋วกูมาทำตาสองชั้นค่ะไม่ได้มาทำเลสิก พี่หมอจูเนี่ยก็ได้วัดโครงสร้างของดวงตาแล้วว่าตา MadamPam เนี่ยจะสวยหรือไม่สวยนะคะแต่พี่หมอบอกว่าหวานขึ้นอย่างแน่นอนนะคะดังนั้นเนี่ยจะมาสวยเหมือนกันไม่ได้เดี๋ยวเราก็ฉีดยาชาแล้วก็เริ่มทำแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันหลังทำเสร็จค่ะ
สวยจังเลยเนี่ย
กูรู้แล้วค่ะไม่ต้องแจ้งให้ทราบ
ทำตาเสร็จแล้วเหรอจ๊ะออกมานอกห้องเนี่ย
กูมาขี้แป๊บหนึ่ง
และตอนนี้ก็จะเริ่มทำแล้วครับ40 นาทีผ่านไปไม่กล้าถ่ายใกล้เลยจ้า
อันนี้คือชิ้นส่วนที่ MadamPam repair เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้ว ในห้องน้ำในชักโครกละ
ฮะ ไส้ติ่งค่ะ <laughs> หน้าเราเนี่ยสวยแล้วนะตาพร้อมแล้วนะคะทำ
หมอโกหกนะเนี่ยหมอบอกว่า2 ชั่วโมงเสร็จ
ก็พอดีว่าเป็นคนสวยไงหมอบอกว่าอู้คนไข้ดีมากไม่ดิ้นเลยค่ะคุณนิ่งเป็นอาจารย์ใหญ่เลย แล้วคุณหมอก็มือเบาด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะทำเนี่ยที่นี่ชื่ออะไรนะคะ <laughs> At Medical Clinic The Promenade ได้ตาโตสมใจเลยเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องคนแบบว่าบอกว่า
เอ้ยพูดมากจังเลยเนี่ย7 วันผ่านไป
เราก็ได้ทำตาครบ7วันแล้วนะคะด้วยแผลกรีดคุณวิทย์มาดูใกล้ๆวันนี้มาตัดไหม ไหมไม่เหลือแล้วอะแล้วตาฉันเป๊ะมากเลยนะ แค่7วันก็สวยแล้วนอนนะคะตัดนี่ต้องล้างหน้าใหม่ แผลรอยช้ำรอยบวมก็น้อยมาก
อันนี้แต่งหน้า
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณหมอไก่นะคะซึ่งเป็นผู้ที่ว่าออกแบบทรงตาแล้วก็ดูแลเรานะคะหนูสวยไหมคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวยขึ้นมากค่ะตาหวานมาก
ตอนมาหนูไม่สวยเหรอคะ
สวยครึ่งหนึ่งตอนนี้สวยเต็มแล้ว
สวยครึ่งหนึ่งตอนนี้สวยเต็มแล้ว
สวยเต็มแล้วทั้งสองฟากฝั่ง
6 เดือนถึงจะเข้าที่ใช่ไหมคะแต่จริงๆเนี่ย1สัปดาห์เนี่ยของแพมหายแล้วพี่หมอเย็บแบบว่าละเอียดมากจึ๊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 กแผลเล็กนิดเดียวเอง
แล้วเห็นกระจกแล้วเหรอ
ค่ะ
แต่ตาพี่แบมสวยขึ้นจริงๆค่ะจริงๆตอนแรกนะคะคือชั้นตาสองข้างอะมันจะดูไม่เท่ากันค่ะแล้วก็ชั้นตาข้างที่เล็กอะคือไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่มันเลยทำให้ตาเราดูเล็กข้างแล้วก็ใหญ่ข้างไม่ค่อยเท่ากันค่ะพอปัจจุบันนี้เราปรับเรื่องตัวชั้นตาแล้วก็ตัวกล้ามเนื้อตาให้ชั้นตามันใกล้เคียงกันแล้วโอ้หน้าหวานมากค่ะ
ไม่เท่ากัน ค่ะ ค่ะ ชอบตรงไหนรู้ไหมคะขนตามันเด้งขึ้นมาเลยอ่ะ
อันนี้ปัดขนตาด้วยหรือเปล่าเอ่ย
ไม่ได้ปัดค่ะ
อ๋อแสดงว่าคือว่าโอ
ใช้น้ำลายค่ะ
ขนาดไม่แต่งหน้าตาหวานมากนะคะ ถ้าสมมติว่ารออีกสักอาทิตย์หนึ่งพอแผลหายดีจริงๆ ตัวรูไหมที่เราตัดไหมวันนี้ปิดจริงๆ แต่งหน้าจะสวยมากเลยค่ะ เพราะว่าตาจะหวานแล้วก็เด้งกว่านี้มากๆ
ค่ะ ค่ะมีแต่คนบอกอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
<laughs>
หนูเริ่มรู้ตัวเลยค่ะว่าหนูสวย
จากเดิมสวยอยู่แล้วนะคะก็จะสวยมากขึ้นอีกเท่าหนึ่ง
<laughs> แล้วถ้าใครอยากสวยแบบ MadamPam นะคะ @medicalclinic มาได้ที่นี่นะคะสาขาเดอะพรอมนาดแพมเนี่ยทำแล้วเนี่ย happy นะดูสิตาสวยเลยปิ๊งเปิดโลกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนี่ขนาดไม่ได้แต่งหน้านะ
สวย ลิปติดฟันอีกแล้วบอกให้เลีย
อุ้ยตายแล้วโป๊ะหมดเลยเขาบอกว่าไม่ได้แต่งหน้าแต่ลิปติดฟัน อ่ะสวยยัง
สวยแล้วจ้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ